ความลับของฉันจะต้องปลอดภัยแน่
แซมมี่เธออยู่ไหนนะ <gasps> นี่ล้อกันเล่นหรือไงเนี่ย
เฮ้ตอบมาเร็วสีโปรดของฉันคือสีอะไร
อะไรนะเธอหมายถึงอะไร สีชมพูไงโอเคไหม
ซูซี่ไม่ช้าขนาดนี้หรอกเธอมันร่างโคลน
ร่างโคลนเหรออะไรนะเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
โอเคอย่างน้อยลองบอกมาสิว่าฉันอายุเท่าไหร่
ฉันแค่จะมาหยิบดินสอเองนะ
ไม่มีทางเจ้าร่างโคลนฉันต้องเอาดินสอไปสอนแล้ว
หรือว่าฉันควรช่วยเธอทำกล่องดินสอดีนะ
นั่นแหละคอยฟังดูเหมือนซูซี่ตัวจริงของฉันหน่อย
ไงคะทุกคนโว้วเอาล่ะเธออยากได้กล่องดินสอประมาณไหนล่ะแซมมี่เฮ้ระวังหน่อยสิ
ควรจะเป็นกล่องดินสอแบบที่มีที่ให้ใส่รหัสลับ
เป็นไอเดียที่น่าสนใจจังแซมมี่เล่าต่อสิ
มันจะต้องปลอดภัยยิ่งกว่าตู้เซฟธนาคารแต่ก็ยังดูน่ารัก
รับคำท้าถ้าฉันทำได้เธอจะเชื่อไหมว่าฉันไม่ใช่ร่างโคลน
ได้แต่ตอนนี้ฉันเชื่อเธอแค่ 99% เท่านั้น ฉันคิดว่าฉันจะเก็บเอาลายนิ้วมือเธอมา
แซมมี่มันจักจี้นะอย่าทำฉันเสียสมาธิสิไม่อย่างนั้นฉันอาจเผลอทำกล่องดินสอพังนะ
เคลื่อนไหวได้แม่นยำมุมก็ perfect ก็ดูเหมือนซูซี่อยู่นะว่าไหมถ้าพวกคุณเห็นด้วยกดไลค์ให้ด้วยนะ ไม่เลวมาดูกันว่าเธอจะจัดการชิ้นนี้ยังไง
งั้นฉันจะทำซ้ำมาอีกชิ้น ชิ้นส่วนนี้ทำจากกระดาษลังสองชั้นแต่เราก็ยังต้องใช้ชิ้นส่วนจากลังแบบชั้นเดียวและตรงนี้ควรจะพับงอได้มาติดกาวลงบนขอบของชิ้นนี้และไปทำกันต่อเถอะ
เอานี้ซูโอ้ที่บีดาบาเราได้ทำงานกันเป็นทีมอีกแล้ว
ใช่เวลาที่อ่านใจกันและกันได้นี้ทำให้รู้สึกดีนะว่าไหม
แต่ร่างโคลนก็ต้องมีวิธีการอ่านใจเหมือนกัน
ไม่เอานะฉันแค่ล้อเล่นเองนะ มาดูนี่สิฝาเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราจะติดชิ้นที่พับได้ชิ้นที่2ลงไปเพื่อให้ตรงนี้แข็งแรงขึ้นนะทุกคนคะคุณวาดภาพเล็กๆด้วยกาวได้นะฉันจะวาดดอกไม้และพระอาทิตย์ดวงน้อยๆน่ารักดีไหม
วาดภาพด้วยกาวฉันว่าไม่ค่อยเหมือนซูซี่เลยเธออ่านใจฉันไม่ได้แล้วล่ะเจ้าร่างโคลน
โอ้ฉันว่าฉันพลาดประเด็นอะไรไปแล้วล่ะว่าแต่เธอไปเอาไอเดียเรื่องร่างโคลนนี้มาจากไหนกัน
แบบว่าเวลาที่เธอมีสมองแล้วก็เวลามากมายเธอก็
ให้ฉันเดานะมาจากอะไรสักอย่างในรายการทีวีเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่เลยเธอรู้ได้ไงเนี่ย
<laughs> เราอยู่ด้วยกันมานานตั้งหลายปีแล้วนะแซมมี่ฉันรู้จักเธอหมดเปลือกนั่นแหละมาดูกันต่อนะ อ่ะฮะขนาดตรงเป๊ะแต่ฉันคิดว่าเราควรจะทำส่วนนี้เพิ่มอีกชิ้นนะ
อ่าฮะแต่เธอจะใช้ชิ้นแบบนี้เหรอไม่ต้องมีก้นเหรอ
ใช่ส่วนล่างจะมีแต่ผนังด้านข้างเริ่มกันเลย
โอเคชิ้นนี้ยาวขนาดเท่าเมือก2ตัว และชิ้นนี้ยาวแค่เมือกตัวเดียว
เป็นระบบการวัดที่สุดยอดเลยฉันว่าฉันก็จะวัดของทุกอย่างของฉันด้วยมาตรวัดแบบซูบ้าง
สู้ตัวจริงก็คงพูดงี้คิดว่านะ
ส่วนแรกของที่เก็บของเสร็จแล้ว เธอซ่อนอะไรสักอย่างไว้ในส่วนที่เล็กกว่านี้ได้ด้วยนะ
ถ้าเธอรู้อยู่แล้วฉันจะเอาอะไรไปซ่อนทำไมล่ะ
นี่ก็คือสาเหตุที่เราทำตัวล็อกแบบใส่รหัสไง เธอจะต้องจำรหัสไว้แล้วอย่าบอกใคร แม้แต่ฉันก็ห้ามบอก
จริงด้วย
มาเจาะรูกัน1 2 1ฮะทำไมไม่ได้ผลล่ะ เร็วสิ
ถ้าใช้เวทมนต์ไม่ได้งั้นเหรอ ไม่เห็นเหมือนสู่ตัวจริงสักนิด
เอาละครั้งนี้ต้องได้ผลแน่ ฮึบ ได้แล้ว
โอเคเธอก็ยังใช้ได้แล้วชิ้นที่เธอทำมานี่มันคืออะไรล่ะ
เป็นกลไกตัวล็อกนะพอรู้รหัสลับเธอก็จะล็อกและปลดล็อกกล่องได้
แต่เธอยังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องช่องพวกนี้นะร่างโคลนของซู
โอ้จริงด้วยฉันลืมสนิทเลยฉันต้องทำอะไรเพิ่มอีกนิดอยู่ชมกันต่อนะฉันจะเร่งมือแล้ว เอาล่ะในที่สุดเราก็ติดตั้งกลไกของเราด้านในชิ้นนี้เรียบร้อยแล้ว
ทำต่อกันเร็วกล่องดินสอนี้ต้องเสร็จวันนี้นะ
โอเคโอเคแซมมี่
โอ๊ยหยุดนะ
ขอบคุณที่บีดาบ้ามันหลุดจากหัวเธอสักที
อย่านอกเรื่องสิติดตัวกล่องเข้ากับฝาเร็ว
แซมตัวจริงไม่ตื่นตกใจอะไรขนาดนี้หรอกนะ
นี่เธอกำลังจะบอกว่าฉันเป็นร่างโคลนงั้นเหรอ
ก็แค่พูดเฉยๆ
ฉันเป็นแซมตัวจริงแน่นอนฉันมั่นใจ 100% เต็ม
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยมาดูนี่สิกล่องดินสอนี้หน้าตาเหมือนหีบสมบัติเลยอยากรู้จังว่าโจรสลัดอยู่ไหนนะ
โยโฮชีวิตของเครื่องเขียนโจรสลัดนี่แหละฉัน
ฉันขอยืมดาบดินสอของเธอหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอเคฉันอยากทดสอบอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อยนะปิดเลย อุ๊ยเราต้องหาอะไรมายึดดินสอให้อยู่กับที่แฮะ
อันนี้น่าจะช่วยได้ใช่ไหม
โอ้ขอบใจจ้ะเราจะใช้เจ้านี่ทำฝาบนฝากันนะ
นี่แหละซูซี่ของฉันกับไอเดียเพี้ยนๆของเธอฉันชอบนะ
มาติดกาวชิ้นสีเหลืองไว้ตรงนี้กันและก็เรียบร้อยสมบูรณ์ แต่ข้างในยังขาดอะไรสักอย่างนะมาใช้เวทมนต์กันเถอะ1 และ 2
ว้าวชิ้นส่วนใหญ่สองชิ้นโผล่มาเองได้ แต่เธอลืมเรื่องความเรียบร้อยหมดเลยนะเจ้าร่างโคลน
อุ๊ยฉันผิดเองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราก็หาวิธีสักอย่างได้แหละแซมมี่
ตำรวจช่วยด้วยมีร่างโคลนอยู่ตรงนี้
โอ้ยไม่เอานะฉันพลาดไปเองจริงๆแล้วฉันก็กำลังแก้อยู่นี่ไง
<laughs> ไม่เป็นไรนะแค่ล้อเล่นเอง
นี่ไงดูนี่สิชิ้นส่วนโฟมตรงนี้จะช่วยให้ฝาของเราปิดได้ อะไรกันทำไมล่ะ
ทีนี้เราก็จะเปิดได้เฉพาะเวลาใช้เวทมนต์ใช่ไหม
ไม่แต่เราก็ใช้ไม้กายสิทธิ์นั้นได้นะ
ช่างเถอะ
อ่าฮ่าเวทมนต์เยี่ยมที่สุดจริงๆแต่ยังไงเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นแบบนี้อีกในอนาคต
ให้เมือกลองวิธีอะไรสักอย่างบ้างสิยังไงฉันก็เป็นนักประดิษฐ์นะ ทาดา พอดึงแถบตรงนี้เธอก็จะเปิดและปิดได้เลย
ไหนดูหน่อย ว้าวดีขึ้นเยอะเลยแซมมี่เธอช่วยฉันเพิ่มตรงนี้อีกหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องขอหรอกฉันอ่านใจเธอได้นะโซ
งั้นฉันก็ไม่ใช่รางโคลนแล้วสินะ
อย่ากวนฉันนะฉันยังเปลี่ยนใจได้นะ
โอเคโอเค ว่าแต่เธอนึกออกหรือยังว่าจะใช้รหัสลับอะไรกับกล่อง นี่ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมเวลาจะหมดแล้วนะเรายังต้องทำตัวล็อกให้เสร็จอีก
ขั้นแรกฉันต้องจัดการขอบทั้งหมดก่อนแล้วจากนั้นก็ต้องมีเวลาให้คิดด้วย
แต่ฉันทำส่วนของฉันเสร็จแล้วนะเฮ้อยากให้ฉันช่วยไหม
เธอจะแอบดูฉันงั้นเหรอฉันจะต้องปิดบังไอเดียรหัสลับทั้งหมดของฉันนะ
รีบร้อนอะไรขนาดนี้แล้วเขาก็ยังทำขอบไม่เสร็จเลยด้วยแซมเธอยังมีเวลาคิดรหัสอีกนะ ส่วนฉันจะทำส่วนที่เหลือเอง <laughs> กระดาษสีชมพูอย่างที่เดาไว้เลย แบบนี้
อ๋องั้นเหรอเราแค่มองตาฉันเธอก็บอกรหัสได้เลยหรือเปล่า
<laughs> ที่จริงมันอยู่บนหน้าผากเธอเลยนะ
โอ๊ยกาวสติกเกอร์งี่เง่านี่ เดี๋ยวฉันมานะ
ทีนี้ก็ได้เวลาติดตัวล็อกพวกนี้เข้ากับกล่องของเราแล้วมาทากาวลงบนกลไกหมุนสักหน่อยนะ ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าแต่เธอจะเอาสกอตเทปนี่ไปทำอะไรหรอ
นี่แหละประเด็นเพราะฉันไม่อยากเปิดเผยรหัสลับใหม่ของฉันไงล่ะ
โอเคได้ฉันจะพยายามไม่ถามเธออีกแล้วกันนะแซมมี่นี่คือตำแหน่งที่ถูกต้องที่ต้องใช้เปิดกล่องกันนะเรามาทำเครื่องหมายไว้กันลืมกันเถอะ
และทีนี้เราก็ต้องทดสอบให้ดีๆเลย
เธออ่านใจฉันได้อีกแล้วนะไหนดูสิ เยี่ยมทุกคนกล่องดินสอนี้ใช้งานได้ 100% เต็มเลยนะ
เฮ้ยซูซี่ฉันเอาที่จับกล่องดินสอมาให้ด้วยนะ
เจ๋งเลยขอบใจนะจ๊ะฉันคิดว่าเราต้องปรับแต่งสักหน่อยนะเธอพร้อมไหม นี่ไงต้องแบบนี้แหละ
ฉันลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
ทุกคนฉันติดแถบเทปกาวสองหน้าไว้บนที่จับด้วยนะเพื่อที่หูจับจะได้คงรูปเดิมได้ดูสิพออยู่บนกล่องสมบัติของเราแล้วดูเจ๋งมากเลย
โอ้ตื่นเต้นจังออกแบบมาได้สุดยอดมากเหลืออีกแค่ไม่กี่อย่างก็เสร็จแล้ว
แซมเร็วเข้าฉันรอเธออยู่นะ
มาแล้วไม่เคยมีเวลาให้ศิลปินตัวจริงบ้างเลยออกแบบเสร็จแล้วซูซี่
ในที่สุด
กล่องดินสอของฉันจะต้องโดดเด่นไม่เหมือนใคร
ภาพนี้สวยสุดยอดเลยได้เวลามาตัดกันแล้วอยากใช้เวทมนต์กันหน่อยไหม <laughs> เจ๋งและเราก็ยังต้องจัดการอะไรอะไรอีกเยอะเลยนะมาเริ่มกันที่การออกแบบส่วนนอกกันเถอะ
ฉันคือเมือกนักประดิษฐ์นักออกแบบและนักตกแต่ง
ใช่เลยแซมมี่เธอเป็นหนึ่งในคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย
ที่ว่าหนึ่งในคนที่เยี่ยมสุดนี่หมายความว่าไงเธอรู้จักใครที่เจ๋งเท่าฉันด้วยเหรอ
ใครบางคนที่อยู่ตรงนี้เสมอและอาจจะเป็นตอนนี้ด้วย
แปลกจังฉันไม่เห็นใครเลย
<sighs>
เดี๋ยวนะซูเธอหมายถึงตัวเองงั้นเหรอ ฉันไม่ทันคิดเลย
และก็อันสุดท้าย ทุกคนดูสิ เรามีสติกเกอร์น่ารักน่ารักอยู่เยอะแยะเลย แล้วก็มีกระทั่งกระดานให้จดโน้ตด้วย ฉันจะเขียนโน้ตแรกดูนะ แซมชอบ
อย่าปล่อยข่าวไปทั่วสิซู
โอเคก็ได้
อะไรกัน เธอทำฉันอายนะ
เอาล่ะ แล้วก็มาถึงส่วนที่ฉันชอบมาก มาปิดท้ายด้วยการเรียงเครื่องเขียนลงไปในกล่องกันเถอะ
ทุกคน พวกคุณชอบกล่องดินสอนี้ไหม งั้นก็กดไลค์ให้วิดีโอนี้ถึงล้านไลค์เลยนะ
นี่คือบ้านใหม่ของปากกา marker นะ ขอต้อนรับทุกสีเลย และนี่ก็คือคลิปหนีบกระดาษโน้ต
หาที่ให้เจ้านี้ด้วยสิ เพราะมันผ่านขั้นตอนการคัดเลือกที่เข้มงวดมาแล้วนะ
ฉันมั่นใจว่าปากกา marker พวกนี้มีคุณภาพและสีที่ดีที่สุด ฉันว่าส่วนนี้น่าจะเหมาะที่สุดนะ ลงไปเลย perfect ทีนี้เราก็เหลือแค่เติมสองส่วนนี้แล้ว สุดยอดเลย จริงไหมทุกคน โอเค อย่างสุดท้ายคือการใส่รหัส นั่นเสียงอะไรน่ะ ฉันจะไปดูหน่อยนะ
ซูซี่จะต้องไม่เห็นรหัสใหม่ของฉันแน่ ทุกคนช่วยบังให้ฉันหน่อยนะ จะไม่มีใครถอดรหัสของฉันได้เด็ดขาด ฉันคือแซมเมือกมุ้งมิ้ง แล้วฉันก็มีตาหลัง
โอ๊ย ฉันไม่เห็นเข้าใจเลยว่าทำไมเธอต้องอยากได้ตัวล็อกใส่รหัสขนาดนี้
รหัสของฉันทั้งยากและลับสุดๆเลย นั่นก็คือ
นั่นคือเธอลืมไปแล้วนะสิ ใช่ไหม
โอ้แม่เจ้าแล้วรายการรหัสของฉันอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> การรู้ที่ซ่อนลับทุกที่ของเพื่อนรักของคุณก็ดีแบบนี้แหละ ทุกคนกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะ ถ้าพวกคุณชอบวิดีโอนี้กัน แล้วเราคอยพบกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อแซมใจเย็นลงแล้วนะ บ๊ายบาย